ก็สวัสดีทุกคนนะคะ เนื่องจากเราเกิดปัญหาอินเทอร์เน็ตขัดข้องนะคะ อาจารย์ก็เลยใช้วิธีนี้แทนเนาะ ก็อาจารย์ขออนุญาตอัดคลิปนะคะ เป็นบทเรียนส่งให้หนูในวันนี้นะคะ ค่ะ งั้นเริ่มต้นกันเลยนะคะ บทแรกนะคะที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ชื่อว่า newspaper reading นะคะคำว่า news ตรงนี้นะลูกนะ N E W S news ตัวนี้ไม่เหมือนกับคำว่า new ที่แปลว่าใหม่นะคะ news ตัวนี้จะแปลว่าข่าวนะลูกนะ แล้วก็ paper paper แปลว่ากระดาษนะคะ newspaper reading นะคะ ก็เลยแปลว่าหนังสือพิมพ์นั่นเองนะคะ newspaper reading คือการอ่านหนังสือพิมพ์สำหรับจุดประสงค์ในการเรียนของเราในบทนี้นะลูกนะ ก็คือนะคะ หนึ่งหนูสามารถบอกชนิดของข่าวได้นะคะ แล้วก็ส่วนประกอบของข่าวได้ อาจารย์บอกเลยว่าชนิดของข่าวเนี่ยมีอาจารย์ที่อาจารย์รวมมาให้ในบทนี้นะคะ มีประมาณ 8-10 ชนิดนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบของข่าว ข่าวมีส่วนประกอบ2ส่วนนะคะ ก็คือ headline ก็คือพาดหัวข่าวแล้วก็ content นะลูกนะ2นะคะ หนูสามารถบอกตำแหน่งความสำคัญ ความหมายของตัวย่อ และความหมายของ headline ได้นะคะ ความหมายของตัวย่ออันนี้ง่ายมากนะลูกนะอาจารย์ก็จะมีนะคะคำศัพท์ให้หนู แล้วก็จะมีตัวย่อให้หนูนะคะ แล้วก็ความหมายของ headline headline คือพาดหัวข่าวใช่ไหม headline ตัวนี้คือหนูจะต้องแปลนะคะ headline ให้ได้ เพราะว่า headline เป็นสิ่งสำคัญนะคะ การที่หนูเข้าใจ headline นั่นหมายความว่าหนูจะสามารถ รู้ว่าข่าวนี้พูดถึงอะไร รู้สามารถเดาความได้นะคะว่า เดาความ 50% อย่างน้อย 50% ของเนื้อข่าวได้เลยนะคะ อาจารย์บอกก่อนว่าการอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะมันจะไม่เหมือนการอ่านหนังสือพิมพ์ของประเทศไทยเรานะ เนื่องจากว่านะคะ ประเทศไทยเราอ่ะจะชอบพาดหัวข่าวที่มันอลังการเวอร์วังใช่ไหมลูกบางทีก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะ แต่ว่าข่าวภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะให้มันครบจบในหัวข่าวเลยใน headline พาดหัวข่าวเลยนะคะอ่ะ3สามารถอ่านจับใจความและตอบคำถามเกี่ยวกับประเภทข่าวในหนังสือพิมพ์ได้นะคะ ก็คือหนูอ่านข่าวแล้วมันก็ต้องรู้เรื่องใช่ไหมลูก ก็คืออาจารย์ก็จะมีคำถามแล้วก็ให้หนูตอบคำถามนะคะ ซึ่งเป็นคำถามง่ายๆ หนูสามารถอ่านได้เลย และอีกนิดนึงที่อาจารย์จะบอกหนูก็คือนะคะ บทนี้เป็นบทแรกของวิชาการอ่านสื่อสิ่งพิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะ นั่นหมายความว่าอาจารย์จะบอกว่าถ้าหนูเข้าใจนะคะ บทแรกนั่นหมายถึงบทต่อไปหนูก็จะสามารถเข้าใจได้นะคะ สิ่งที่อาจารย์จะแนะนำภายในบทนี้นะคะก็คือ หนูจะต้องมีพจนานุกรมส่วนตัวของตัวเองนะคะ พจนานุกรมในที่นี้นะคะ หนูจะถือมาเป็นเล่มหนาๆก็ได้นะลูกนะ ซึ่งสมัยก่อนอาจารย์ห่อไปเรียนทุกวันนะคะ แล้วหรือหนูจะโหลดเป็นแอปพลิเคชันมาก็ได้ แอปพลิเคชันมีมากมายเลยใน Play Store ใน ในอะไรวะแอป App Store ของ iOS ใช่ไหมหนูก็โหลดมาจะใช้ลองดูก็ได้ จะใช้ Google Translate ก็ได้ Thai Dict Box โอ้โห มีเยอะแยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องมีนะคะพจนานุกรมส่วนตัว จะอ่านข่าวรู้เรื่องก็จะต้องรู้ความหมายของคำศัพท์นะคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเราไม่รู้ความหมายของคำศัพท์เราก็จะอ่านไม่รู้เรื่อง เบื้องต้นหนูต้องรู้ความหมายของคำศัพท์ก่อนนะคะ มาดูนะคะ ข่าวนะคะ ด้วยนะคะ อันนี้คือประเภทของข่าวนะคะ types of news นะคะ types type แปลว่าประเภทนะคะ news คือข่าว เพราะฉะนั้น types of news ก็เลยแปลว่าประเภทของข่าว มาดู อันนี้อาจารย์หามาให้นะคะ 8 ชนิดนะ แต่ในความจริงข่าวอ่ะมันอาจจะมีมากกว่านี้นะลูกนะ แต่ว่าอาจารย์เอามาให้หนูดูก่อนนะคะอ่ะไปดูข่าวชนิดแรกนะคะ ก็คือ disasters นะคะ disasters นะคะ ข่าวภัยธรรมชาตินะคะ disaster แปลว่าทำลายล้างนะลูกนะ disaster ตัวนี้ก็เลยแปลว่าข่าวภัยธรรมชาตินะคะ มาดูพาดหัวข่าวอ่ะหนูดูตรงนี้นะลูกนะ ตรงนี้นะคะก็คือพาดหัวข่าว พาดหัวข่าวเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ตัวหนานะคะ อยู่ด้านบนของเนื้อข่าวนะคะ เนื้อข่าวนะคะก็คือตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ อ่ะดู พาดหัวข่าวนะคะบอกว่า Hurricane devastates Oregon นะคะ Hurricane devastates Oregon นะคะ นั่นก็คือพายุ Hurricane นะคะ พัดถล่ม devastates นะคะ devastate นะคะ แปลว่าพัดถล่ม Oregon ก็คือเมือง Oregon นะคะ มาดูข่าวที่ 2 earthquake strikes นะคะ earthquake strikes นะคะ earth แปลว่าแผ่นดิน quake แปลว่าเขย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 ่า earthquake ก็เลยแปลว่านะคะ แผ่นดินไหว ส่วนคำว่า strike นะคะ strike นะคะ แปลว่าตีลูกตีอย่างนี้ตีอย่างนี้นะคะ earthquake strike ก็คือแปลว่าแผ่นดินมันไหวอย่างรุนแรงนะคะ ข่าวชนิดที่ 2 นะคะ politics and government นะคะ politics and government นะคะ politics แปลว่านโยบายนะลูกนะ government แปลว่ารัฐบาลนะคะ politics and government ก็เลยแปลว่าข่าวการเมือง ดูดูซิโอ้โห มีชายนะคะ3คนหน้าตาเคร่งเครียดเลยนะลูกนะ มาดูพาดหัวข่าวนะคะ Washington's Grim Face Off นะคะ Washington's Grim Face Off นะคะอ่ะคำว่า face off ฟังดูอาจารย์ดูนะดู สมมติว่าอาจารย์ยกมือสองมาขึ้นมาสองข้างอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นหน้านะคะ เป็นหน้านะคะ คำว่า face off นะคะ ก็คือหน้าคนสองคนเจอกันอย่างนี้ ปิดกันอย่างนี้นะคะ หน้าของคนสองคนปิดกันอย่างนี้ มันก็เลยแปลว่านะคะ การเผชิญหน้า face off นะคะ แปลว่าการเผชิญหน้านะคะอ่ะดูนะคะ grim แปลว่าเคร่งเครียดนะคะ เวลาแปลภาษาอังกฤษหนูแปลจากหลังมาหน้านะลูกนะ การเผชิญหน้าที่เคร่งเครียดของวอชิงตัน ก็ดูแล้วก็คงจะเคร่งเครียดอยู่นะคะ หน้าตาแต่ละคนก็คือ บอกบุญไม่รับกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาดูข่าวต่อไปนะคะ Want better government, want better government eliminate the politics นะคะ Want better government eliminate the politics นะคะ โอ้โห ต้องการนะคะwant แปลว่าต้องการรัฐบาลที่ดีกว่านะคะ eliminate แปลว่า delete นะลูกนะ delete ลบ the politics politics แปลว่าอะไร เก่งมากก็คือนโยบายนะคะ ให้ลบนโยบายบางส่วนออก แสดงว่าตอนนี้เท่าที่เราอ่านข่าวใช่ไหมเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อจากพาดหัวข่าวเราก็จะรู้ แสดงมันจะต้องมีเรื่องราวนโยบายบางอย่างนะคะ ที่มันทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถ พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ หรือว่าเกิดการติดขัดระหว่างการทำงานนะคะ เขาก็เลยพาดหัวข่าวว่าให้ลบนะคะ นโยบายบางอย่างออกนะลูกนะ ข่าวต่อไปนะคะ Crime and courts นะคะ Crime and courts นะคะ Crime แปลว่าอาชญากรรมนะคะ court แปลว่าชั้นศาล court นะคะ court มี s ด้วยนะคะ แปลว่าชั้นศาลนะคะมาดูพาดหัวข่าวแรกนะลูกนะ Don't let politicians destroy press freedom นะคะ Don't let politicians destroy press freedom นะคะ อย่าปล่อยให้ police นะคะ police แปลว่าตำรวจ politicians ก็แปลว่าตำรวจเหมือนกันนะคะ อย่าปล่อยให้ตำรวจ destroy แปลว่าทำลายนะลูกนะ ทำลายอิสรภาพที่ควรจะได้รับ freedom แปลว่าอิสรภาพ press คำว่า press เนี่ยมันจะแปลว่าตรงไปตรงมา ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันก็จะแปลว่าสิ่งที่เราควรจะได้ควรจะมีนะคะ ก็คืออย่าปล่อยให้ตำรวจทำลายอิสรภาพของเรา อันนี้เราก็จะเดาได้ว่าแสดงว่าจะต้องมีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแน่ ๆ เลยว่าอ๋อตำรวจจะต้องแบบ อาจจะมีการคุมตัวหรือว่าอาจจะมีการ จำกัดการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะลูกนะเขาก็เลยขึ้นพาดหัวข่าวมาแบบนี้นะคะ ข่าวต่อไปนะคะ war and terrorism นะคะ war and terrorism นะคะ ข่าวสงครามและผู้ก่อการร้ายนั่นเองนะคะ war คือสงครามนะคะ ส่วน terrorist นะคะ terrorist terror แปลว่าสยองขวัญน่ากลัวนะคะ เติม ist เข้าไปก็จะกลายเป็นคนทันที terrorist ก็เลยแปลว่าผู้ก่อการร้ายอ่ะหนูมาดูข่าวแรกนะคะ ข่าวนี้นะมันนานแล้ว อาจารย์คิดว่า ตอนที่เกิดข่าวนี้ขึ้นอ่ะหนูก็คงยังจะเป็นเด็กๆอยู่ใช่ไหมคะอ่ะดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์โตสักพักหนึ่งแล้ว อาจารย์ก็ได้ดูข่าวนี้คือเป็นข่าวที่ดังไปทั่วโลกมากเลยนะคะ ข่าวคือแทบจะช่องทั้งช่องอ่ะพูดถึงข่าวนี้กันแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ คือพูดถึงข่าวนี้กันแทบจะ อย่างน้อยก็คือ 10 ชั่วโมงต่อวัน คือมีการแบบ มีรายการข่าวทีไรก็คือต้องมีข่าวนี้ตลอดเลยนะลูกนะอ่ะก็มาดูนะคะ US attacks นะคะ US attacks นะคะ US ก็คือ ถูกต้องค่ะ สหรัฐอเมริกา United States ใช่ไหมคะ United States of America ใช่ไหมคะ Attack แปลว่าจู่โจม ในที่นี้แปลว่า สหรัฐอเมริกาถูกจู่โจมนะคะ Hijack Jets นะคะ Destroy Twin Tower นะคะ เครื่องบินลำเล็กนะคะ Jet คือเครื่องบินลำเล็กนะคะ Hijack Jet นะคะ Destroy ก็คือทำลายนะคะ Twin Tower ก็คือ Twin คือแฝดตึกคือไอ้ Tower คือตึกนะคะ ทำลายตึกแฝด and hit Pentagon in days of terror แล้วก็พุ่งชนนะคะตึกเพนทากอนเพนทากอนคือห้าเหลี่ยมนะคะเพนทาที่จริงอะคำว่า penta คือห้าเหลี่ยมนะคะเพนทากอนอันนี้เป็นชื่อของตึกนะลูกนะก็คือตึกนี้มันมีลักษณะเป็นห้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะ In days of terror ก็คือในวันที่ เป็นฝันร้ายของชาวอเมริกานะคะ แต่ว่าอาจารย์จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะเขาก็คงจะไม่มีการทำสงครามแบบที่ เขาเรียกว่า เขาคงจะไม่มีการทำสงครามแบบที่แบบว่ามีการต่อสู้กันมีกองกำลัง มีกองอาวุธกันแล้วนะคะ เพราะว่าให้หนูทายจะให้หนูทายว่าทำไมนะคะทำไมเขาถึงจะไม่มีการต่อสู้กันแบบนั้นแล้ว มีใครรู้บ้างอาจารย์อยากรู้ในส่งเสียงมาได้เลยนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะจะเฉลยเลยแล้วกันนะคะว่านะคะ ที่เขาจะไม่ทำสงครามแบบนี้กันอีก จะไม่ก่อให้เกิดการทำลาย เพราะว่า สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะทำลายระบบเศรษฐกิจค่ะ เพราะมันทำลายได้มากกว่า มันทำลายได้ลึกมากกว่าทำสร้างความเจ็บปวดสร้างบาดแผลเอาไว้ได้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะชอบมาวอแวกับระบบเศรษฐกิจของเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ถูกกันนะลูกนะ ก็จะแบบมีหุ้นมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมา ซึ่งระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นระบบลูกโซ่ ถ้าเกิดพังปุ๊บ มันก็พังกันไปหมดเลย มันก็จะไม่เหลือเลยนะคะ ก็คือถ้าพังก็คือพังหมดนั่นเองนะคะอ่ะ มาดูข่าวชนิดต่อไปนะคะข่าวชนิดต่อไปนะคะก็คือ Science and Environment นะคะ Science and Environment นะคะข่าววิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมนะคะ Science คือวิทยาศาสตร์ Environment นะคะก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะอ่ะมาดูพาดหัวข่าวแรกนะคะ เขาบอกว่า electricity turns garbage into high quality graphene นะคะ electricity turns garbage into high quality graphene นะคะ electricity คือไฟฟ้านะคะ turn คือจุดกลับจุดเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน garbage คือขยะนะคะอ่ะ electricity turn garbage ก็คือไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนขยะ into ให้เป็นนะคะ high quality graphene graphene คือเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งนะลูกนะที่เราใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือถ้าจะเปรียบง่ายๆคำว่าเชื้อเพลิงก็คือหมายความว่าพวกถ่านพวกแก๊สอะไรที่เขาจะเป็นหุงต้มอ่ะคือมันเป็นเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนขยะให้เป็นแคฟฟีนที่คุณภาพสูง นะคะทีนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมอ่านแค่พาดหัวข่าวเราก็รู้แล้วว่าเออเขาในข่าวนี้เขาก็คงจะพูดถึงว่าเออวิธีการเปลี่ยนหรือว่าใครเปลี่ยนหรือว่าเออเกิดขึ้นที่ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะมาดูหัวข้อ พาดข่าวที่2นะคะ ก็คือ why Christian Science got into journalism นะคะ why Christian Science got into journalism ทำไมนะคะนักวิทยาศาสตร์ชาว นักวิทยาศาสตร์ผู้นับถือศาสนาคริสต์เนี่ย ถึงกลายเป็นนะคะ journalism คือบรรณาธิการคนเขียนบทความ คนเขียนข่าว คนเขียนแบบว่า เรื่องราวต่างๆนะคะที่ใช้ในการเผยแพร่นะคะอ่ะ มาดูนะคะข่าวต่อไป black holes in space นะคะ black แปลว่าดำ hole แปลว่ารูนะคะ space แปลว่าอวกาศ มีใครทายถูกไหมว่า black holes นะคะ แปลว่าอะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ Good job, you're very good นะคะ ก็คือ black holes แปลว่าหลุมดำนั่นเอง space ไปที่จริง space อีกคำหนึ่งก็คือ space แปลว่าว่างเปล่า ว่างเปล่าในที่นี้นะคะ เขาก็เลยเอามาทำเป็นอวกาศนะคะ ก็เลยแปลความหมายได้ว่าอวกาศได้เหมือนกันนะคะ ก็คือ black holes in space นะคะ ก็เลยแปลว่า ก็คือหลุมดำในอวกาศ หลุมดำมีขนาดใหญ่ไหมคะ ใหญ่มาก อาจารย์ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะลูกนะ อ่ะ ไปดูข่าวชนิดต่อไปนะคะ sports นะคะ sports นะคะ ก็คือข่าวกีฬานั่นเองนะคะ sports นะคะคำว่า sport น่ะ เราจะไม่อ่านสปอร์ตนะลูกนะ ไม่อ่านเรียนกับอาจารย์จะมาอ่านสปอร์ตไม่ได้นะคะ อ่ะ อาจารย์บอกวิธีออกเสียงของหนูก่อนนะคะ ให้อ่านอันนี้ปากบนกับปากล่างชิดกันนะลูกนะ แล้วหนูก็ปล่อยลมออกมานะคะ อันนี้คือเสียงตัว S นะคะ นะคะ แล้วก็ให้หนูออกเสียงปอดคำเดียวพอ ก็คือดูนะคะ ปอดนะคะ ปอดก็คือเสียง เป็นเสียงลมนะคะ แล้วก็ปอด เติม x ข้างหลังให้ด้วยก็คือ sports นะคะ ทุกคนลองฝึกดูนะลูกนะ ไม่ยากหรอกนะคะ เรียนกับอาจารย์นะคะอาจารย์ต้องบอกเลยว่าจะต้องออกเสียงได้ดี อย่างน้อยก็คือหนูต้องพูดให้รู้เรื่องนะลูกนะ วิชานี้เป็นการอ่านก็จริง แต่ว่าอาจารย์จะสอนหนูทั้งการฟังการพูดการอ่านการเขียนทั้งหมดเลยนะคะ ขอให้หนูสู้ๆนะคะ อาจารย์เป็นคนใจดี อาจารย์จะให้อาจารย์น้อยมากนะคะ ที่อาจารย์จะให้เกรด1นะคะ นอกจากไม่มาเรียนหรืออะไรอย่างนี้นะเอามาดูข่าวแรกนะคะ ข่าวกีฬาเนี่ยหนูก็จะ ดูไม่ยากหรอกเนาะข่าวกีฬาเนาะก็จะมีนักฟุตบอลหล่อๆนะคะ มาดูนะคะ หรือว่ามีนักกีฬาที่หน้าตาดีๆ อาจารย์ชอบมากเลยนะคะ กีฬาที่อาจารย์ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือนะคะวอลเลย์บอลเพราะอาจารย์ชอบ พี่ปุ้มจิตมากคือเป็นคนที่เท่มาก อาจารย์เคยมีโอกาสได้ไปดูนะคะ กีฬานะคะ แข่ง ไทยกับเกาหลีใต้นะคะ ตอนนั้นก็คือเป็นอะไรที่แบบเมามันมาก ตบทีนี่คือกระจาย อาจารย์คิดว่าถ้าอาจารย์โดนมือลูกบอลน่ะได้ลูกโดนตบลูกบอลเล่ใส่คืออาจารย์ก็คือถ้าใส่ ตีเข้าพุงก็คือพุงทะลุแรงมากนะ อ่ะมาดู turning point นะคะอ่ะดูแรกนะคะ turning point แปลว่าจุดเปลี่ยนนะคะ turning คือจุดกลับจุดเปลี่ยนใช่ไหมลูกจุด point ก็คือจุดนะคะอ่ะ miracle at the Nou Camp miracle แปลว่ามหัศจรรย์นะคะ สิ่งมหัศจรรย์ในค่ายนูนูตัวนี้ก็คือชื่อค่ายนั่นเองนะคะ อันนี้ Wolves นะคะ Wolves hunt นะ35 million pound jacks นะคะ Wolf อาจารย์ขอโทษด้วยลืมแล้วชื่อ Wolf มันคืออะไร แต่ว่า Wolf ในที่นี้มันหมายความว่านะคะ เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของทีมฟุตบอลในประเทศอังกฤษนะคะ เขาก็จะพูดว่าอ๋อเนี่ยทีมฟุตบอลเนี้ยนะคะสามารถได้เงินนะคะค่าจ้างไปถึง300เอ้ยไม่ใช่ถึง 35 ล้าน 35 ล้านในที่นี้ไม่ใช่ 35 ล้านบาทด้วยนะ 35 ล้านปอนด์สเตอร์ลิงนะคะปอนด์สเตอร์ลิงคือสกุลเงินของประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะอ่ะค่ะชนิดต่อไปนะคะ business and finance นะคะ business and finance นะคะ business นะคะ business ไม่อ่านว่า business นะ อันนี้ก็ไม่เอานะลูกนะ ไม่อ่าน business นะคะ อ่านแค่ 2 พยางค์พอ ก็คือคำแรกก็คือ biz นะคะคำที่ 2 ก็คือ net นะคะ อ่านแค่ 2 พยางค์ business นะคะ business อ่ะไหนออกเสียงพร้อมกันสิคะ business เก่งมากค่ะ เก่งมากเลยนะคะ and finance นะคะ finance finance คือการเงินนะลูกนะอ่ะมาดูพาดหัวข่าวแรกนะคะ home loans enter uncertain era นะคะ home แปลว่าบ้านใช่ไหม loan แปลว่าการกู้ยืม แต่ในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าการกู้ยืมบ้านนะ แต่มันแปลว่าการกู้ยืมในครัวเรือนนะคะ enter แปลว่าเข้าสู่นำสู่นะคะนำไปสู่นะคะ uncertain แปลว่าไม่แน่นอน era แปลว่ายุคนะคะก็เลยแปลว่าการกู้ยืมภายในครัวเรือนนำไปสู่ยุคที่ไม่แน่นอนนั่นเองนะคะมาดูค่ะที่ 2 นะคะ AT&T ends Galaxy Note 7 swaps นะคะ AT&T ends Galaxy Note 7 swaps นะคะ AT&T ก็คือเครือข่ายโทรศัพท์ในสหรัฐอเมริกานะลูกนะ อย่างประเทศไทยเราก็จะมีอะไร 3 ค่ายใหญ่ๆ ที่จริงมีมากกว่านี้นะคะ มี DTAC มี AIS มี TrueMove นะลูกนะ เขาบอกว่าสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุด swap แปลว่าการขายหรือว่า swap จะแปลอย่างนี้ก็ได้ลูกแปลว่าเนี่ยการเลื่อนเนี่ย swap อย่างนี้ก็ได้ แต่ในที่นี้เขาก็หมายความว่า AT&T เนี่ยหยุดการขาย Galaxy Note 7 อาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ตอนที่ Galaxy Note 7 มันออกมาใหม่ๆอ่ะอาจารย์โทษช่วงนั้นอาจารย์โทรศัพท์พังพอดีอาจารย์ก็เก็บตังค์ว่าเดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใช้ Android ตอนนั้นใช้ iPhone อยู่ใช่ไหมก็จะเดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้ Android พอจะซื้อนิดนึงก็เลยมีเรื่องให้ต้องใช้เงินก็เลยยังไม่ได้ซื้อทันทีใช่ไหมปรากฏว่าเจอข่าวแบตระเบิดขึ้นมาโอ้โหอาจารย์รู้สึกว่าโชคดีมากเลยที่อาจารย์ไม่ได้ซื้อนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วคนที่เขาเป็นแฟนคลับซัมซุงใช่ไหมเขาก็ คือเหมือนกับว่าทางซัมซุงเขาก็เรียกคืนแหละ เรียกคืนแล้วเขาก็ให้เงิน ให้เงินนะคะ และทีเนี้ยอาจารย์รู้สึกว่าหลังจากนั้นประมาณแบบประมาณปีหนึ่งอ่ะเขาก็เอาโน้ตเซเว่นอ่ะมาขายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคือเขาเอากลับไปไปแบบบำรุงรักษาไปแก้ไปอะไรแล้วเขาก็เอากลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เออแต่ตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้ซื้อเพราะว่าอาจารย์ซื้อเครื่องใหม่ไปแล้วอาจารย์ก็เลยไม่ได้ซื้อโน้ตเซเว่นเลยก็เลยไม่ได้ใช้ซัมซุงเลยเสียดายมาก อ่ะข่าวชนิดสุดท้ายนะคะ classify as นะคะ classify as นะคะ classify คือการแยกประเภทนะคะ as ads นะคะ ตัวนี้เป็นตัวย่อนะลูกนะอ่ะ as ตัวนี้นะคะ ย่อมาจากนะคะ advertisement นะคะ advertisement นั่นก็คือการโฆษณานั่นเอง ถ้าแปลว่าข่าวนี่คือข่าวหน้านี้ก็คือเป็นข่าวโฆษณานะคะ หน้านี้นะลูกก็จะประกอบไปด้วยข่าวขายของ ข่าวให้เช่าบ้าน ให้เช่าห้องนะคะ ข่าวขายบ้านนะมีข่าวรับสมัครงานนะลูกนะก็จะอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะเป็นข่าวแบบว่าข่าวประกาศเชิญเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นสื่อหลักเลยนะคะ มีหนังสือพิมพ์กับโทรทัศน์เนาะที่เป็นสื่อหลักในการแบบ ประชาสัมพันธ์ข่าวนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะหลักๆของเราจะเป็นอินเทอร์เน็ตมากกว่า หนูอ่ะไม่ได้อยู่ในยุคนั้น แต่อาจารย์ผ่านยุคนั้นมาก็เป็นยุคที่แบบว่า ถ้าเปรียบเทียบกับตอนนี้มันก็สะดวกสบายกว่านะว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตนะเนาะ อ่ะ นะคะ อันนี้ก็คือข่าวชนิดสุดท้ายของเรานะลูกนะอ่ะมาดูตรงนี้ 12 parts of a newspaper นะคะ 12 ส่วนของหนังสือพิมพ์นะคะ มาดู หนังสือพิมพ์จะมีส่วนไหนบ้างนะคะ 1. Front page is a page for headline news นะคะ front page ก็คือปกหน้าที่เขาจะรวมนะคะ ข่าวพาดหัวข่าวเด็ดเด็ดดวงดวงยิ่งถ้าข่าวไหนดังนะมันก็จะยิ่งฟาดไปครึ่งหน้าหรือว่าฟาดไปมากกว่า3ส่วน4ของหน้าเลยนะคะ2นะคะ headline news is the most important news of the day written in the bold letters นะคะ ก็คือ headline news ก็ headline นะคะ ก็คือพาดหัวข่าวนั่นเอง ก็คือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของข่าว จะเขียนขึ้นนะคะ โดยใช้ตัวหนานะคะอ่ะ3 folio นะคะ folio contains the titles of the news นะคะ folio คือส่วนที่บอกว่าข่าวเนี่ย เป็นดัชนีของข่าวพูดง่ายส่วนที่บอก title ของข่าวประเภทของข่าวหน้านะคะ แล้วก็ volume number ก็คือหน้าข่าวนะคะ date นะคะ หน้าจำนวนหน้าเลขที่หน้าหน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่3เนาะ date ก็คือวันที่ number of page ก็คือเลขที่นะคะ แล้วก็ section page ก็ส่วนต่างๆของหน้านะคะ ส่วนต่างๆของข่าวนะคะ folio 4 นะคะ local news page นะคะ contain news within the country or city นะคะ local news นะคะ ก็คือข่าวในเมืองหรือข่าวใน ข่าวในชุมชนนะคะ 5 foreign news page นะคะ content news all over the world foreign คือต่างประเทศ foreign news ก็เลยแปลว่าข่าวต่างประเทศนะคะ ก็คือจะมีข่าวจากทั่วโลกเลยนะคะ 6 นะคะ sports section นะคะ content sport news อันนี้ข่าวกีฬาเนาะทุกคนคงรู้นะคะ 7 editorial page นะคะ contain the opinions of the editor editorial ก็คือ เป็นหน้าที่แสดงความคิดเห็นของบรรณาธิการนะคะ 9 นะคะ obituary is notice for the dead นะคะ obituary คือหน้าที่ประกาศคนตายนั่นเอง แต่ว่าคนตายในที่นี้ไม่ใช่คนตายทั่วไปนะลูกนะ เป็นบุคคลสำคัญนะคะ เป็นบุคคลสำคัญที่เขาเสียชีวิตนะคะ 10 classify ads for job openings space for lease and for sale นะคะ ก็คือ ads ก็คือพูดง่ายๆก็คือ หน้าโฆษณานะคะ หน้านี้ก็จะประกอบไปด้วยประกาศรับสมัครงาน ประกาศให้เช่า ประกาศขายนะคะ11 entertainment page is entertainment page ก็คือข่าวบันเทิงนั่นเองเป็นข่าวที่อาจารย์ชอบมากที่สุดนะคะ is new for celebrity นะคะ เป็นข่าวของคนดังนะคะ horoscope ดูดวง puzzle game นะคะ and another entertainment game are shown หรือว่าอาจจะเป็นเกมบันเทิงอื่นๆนะคะ ก็จะอยู่ในหน้านี้นะลูกนะ 12 นะคะ page new เอ้ยขอโทษค่ะ business page news about the economy นะคะ ก็คือ business ก็คือธุรกิจถูกต้องไหมคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นข่าวธุรกิจนั่นเอง อันที่จริงข่าวอาจจะมีส่วนมากกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้อาจจะรวบรวมมาให้หนูสำหรับบทนี้นะตอนนี้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ headline อาจารย์บอกหนูแล้วใช่ไหมว่านะคะ ส่วนประกอบของข่าวนะลูกนะ มี 2 ส่วนใหญ่ ๆนะคะ ก็คือมี headline แล้วก็มีอะไรอีกคะอาจารย์บอกตั้งแต่ต้นคาบแล้วนะลูกนะ ก็คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ content นั่นเอง Good job you are very good อันนี้ใครคะ เดี๋ยวจะให้คะแนนพิเศษเลยนะคะ headline กับ content นะคะ headline จะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ตัวหนาอยู่ตรงส่วนบนของเนื้อข่าวนะคะมาดูตัวอย่างของ headline กันนะลูกนะ อันนี้เองนะคะนี่ที่อาจารย์ใส่กรอบสีแดงไว้นะคะก็คือเป็น headline นะคะ ส่วนตัวหนังสือเล็กๆ ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่า content นะลูกนะ หมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะโห ก็อาจารย์นะขอขอบคุณในความตั้งใจเรียนของเด็กๆนะคะสำหรับงานนะเดี๋ยวมาดูงานนะคะ เรามาดูงานว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะลูกนะ ให้หนูเปิดไปหน้านะคะ หน้า 6นะคะดูตรงนี้ดูที่หน้าอาจารย์นะลูกนะ นี่นะคะ หนึ่ง ดูตรงนี้นะคะ หน้าตรงนี้หน้ามันจะเป็นหน้ากลับหน่อยเนาะ ให้หนูนะคะ งานที่อาจารย์ให้หนูมอบหมายให้หนูมี3งานนะคะ ก็คือหนูดูตรงนี้practice 1อาจารย์ให้รายละเอียดนะ เอาไว้ใน Google Classroom เราแล้วนะคะ แต่ที่อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมว่าทำยังไงนะลูกนะให้หนูนะคะ ใช้ dictionary นะคะในการแปลคำศัพท์นะลูกนะ โอเคไหมหนูต้องช่วยตัวเองนะคะ ใครทำใครได้ตั้งใจเรียน active และกระตือรือร้นในการเรียนนะคะอ่ะดูนะคะ อาจารย์จะให้ทำก็คือให้หนูนะคะ อ่านคำใบ้ช่องสีชมพูนะลูกนะคำไหนที่หนูไม่รู้ให้หนูใช้อะไรเลยลูก ให้หนูใช้ dictionary เก่งมากในการแปลคำศัพท์นะคะ แล้วก็ให้หนู ประเมินว่านะคะมันเป็นข่าวชนิดไหนตรงนี้นะคะ แล้วหนูก็จับคู่ว่ามันเป็นข่าวชนิดไหนในช่องสีฟ้านะคะ ไม่ต้องโยงเส้นนะลูกนะ ให้หนูเขียนตัวเลขก็พอนะไอ้แค่หนูเขียนตัวอักษรก็พอนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ classify as อ่ะช่องไหนหนูก็เอามาแค่อ่ะสมมติ D ก็ใส่แค่ D แค่นี้ก็พอนะ อันนี้แค่ตัวอย่างจะไม่ได้เฉลยนะคะอ่ะมาดูนะคะ งานชิ้นที่ 2 หน้า 7 นะคะอ่ะตรงนี้มี 5 ข้อนะลูกนะ ให้หนูอ่านพาดหัวข่าวนี้ก็คือพาดหัวข่าวนะคะ พาดหัวข่าวแล้วหนูนะคะ ประเมินว่า พาดหัวข่าวแต่ละข่าวเนี่ยมันเป็นข่าวชนิดไหนโดย ชนิดของข่าวอยู่ในช่องสีเขียวนี้แล้วนะคะ เอามาเขียนข้างหลัง ตรงช่องว่างตรงนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ เปิดไปหน้า 10 นะคะ หน้า 10 จะมีหน้า 10 กับ 11 ตรงนี้นะคะ จะมีหน้านี้นะลูกนะนี่นะ แล้วก็มีตอบตรงนี้ด้วยนะคะ อีก 2 ข้อนะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ให้หนูดูข่าวนะลูกนะ ดูนะคะ อ่านข่าวนะคะ แล้วก็หนูก็เขียน headline ข่าวลงไปนะคะอาคราวนี้หนูก็เขียน headline ลงในช่องสีเขียวตรงนี้นะคะ เขียนเฉพาะ headline นะลูกนะอ่ะตรงนี้นะคะสำหรับนะคะ ถ้าหนูทำเสร็จแล้วสำหรับการส่งงานให้หนูเขียนชื่อนะคะ ชื่อเลขที่นะคะ ทุกหน้าที่อาจารย์ให้ทำแบบฝึกหัดนะลูกนะ แล้วหนูก็ถ่ายรูปส่งเข้าไปใน Classroom ตอนนี้อาจารย์ทำตั้งกระทู้มอบหมายงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งเข้าไปใน Classroom นะคะ โอเคทำรีบทำนะคะ มีเวลาจะได้ไม่เดินเข้าหาหนูเนาะเผื่อมีงานวิชาอื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งถ้าหนูมีคำถามตรงไหน เรามีไลน์กลุ่มกันใช่ไหมคะ หนูก็ถามอาจารย์ในไลน์กลุ่มได้เลยนะลูกนะ ก็อาจารย์ยินดีจะตอบหนูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีอะไรก็ถามอาจารย์นะคะ ก็ขอจบนะคะ การรีขอจบคลาสในวันนี้ของเรานะคะ โอเค ขอบคุณที่ทุกขอบใจถึงทุกคนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย